โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนนะฮะ วันนี้นะครับจะมาพูดนะครับถึงวิธีในการที่เราจะคุมค่า ad นะครับ แล้วก็ตีแตกเพิ่มยอดขายเพิ่มกำไรนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับออนไลน์เนี่ยเนาะมันก็ไม่ใช่เทรนด์ต่อไปนะครับ มันเป็นเรื่อง common นะครับนะที่ทุกคนจะต้องทำเนาะ อย่างปีนี้นะครับผมก็เห็นหลายๆคนนะครับที่บางคนอาจจะทำธุรกิจอื่นๆเลยนะครับที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับออนไลน์เลยก็มาทำออนไลน์ ส่วนบางคนเนี่ยนะครับก็เป็นคนที่ทำสินค้าปกตินี่แหละฮะนะครับทำธุรกิจออฟไลน์มาก่อนก็มาสนใจตัวของสื่อออนไลน์มากขึ้นนะครับดังนั้นทุกคนนะฮะก็จะต้องยิง ad นะครับต้องโปรโมทจ้างอินฟลูเอนเซอร์นะครับดังนั้นเรามาดูกันว่าปีนี้เราจะทำยังไงให้ตัวค่า ad เนี่ยเราคุมอยู่แล้วก็ได้กำไรเพิ่มขึ้นแบบคูณสองในปี สองพันยี่สิบสอง ครับซึ่งสามเทคนิคนะครับในการจะคุมค่า ad นะครับตีแตกกำไรนะครับนะมีอยู่สามข้อนะฮะข้อแรกเลยนะครับคุณต้องตั้งเพดานค่า ad เป็นของตัวเองนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักเครื่องมือนะครับอย่าง ซี บี โอ นะครับที่เวลาคุณเปิดปุ๊บนะครับคุณยิง ad เข้าไปนะครับหนึ่งแคมเปญสามคอนเทนต์นะฮะตัวของงบเนี่ยมันก็จะเกลี่ยให้เองเนาะนะครับตัวไหน performance ดีสุดนะครับมันก็จะได้เงินไปเยอะหน่อยนะครับนะเช่นแบบได้ทุนตั้งไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับก็อาจจะได้แบบตัวเดียวเลยนะครับตัวคอนเทนต์น่าจะได้ไปเลยแบบเจ็ดร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทเลยก็แล้วแต่นะครับแต่จริงแล้วนะครับต้นทุนเนี่ยต่อให้ตัวคอนเทนต์นั้นนะครับหรือกลุ่มเป้าหมายนั้นถูกแค่ไหนนะครับมันก็ยังเป็นต้นทุนที่ถูกที่สุดในตลาดตอนนั้นอยู่ดีหมายความว่ามันอาจจะถูกสำหรับสภาพตลาดตอนนั้นนะครับแต่มันอาจจะไม่ได้ถูกสำหรับคุณนั่นเองดังนั้นคุณต้องคุมค่า ad ให้ได้ด้วยการตั้งค่า bid หรือเลือกใช้ Platform อื่นในการทำการตลาดข้อสองนะครับการ remarketing เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่นะฮะหลายๆคนเหมือนลูกศิษย์ผมเนี่ยเวลาสอนเนี่ยก็ยังโฟกัสน้อยนะครับเพราะว่าเวลาคุณยิง ad ไปเนี่ยนะฮะลูกค้าคุณเนี่ยอย่างสมมติ Fanpage คุณมีสักหมื่นหนึ่งหมื่นคนเนี่ยลูกค้าคุณไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับมีไม่ถึงพันคนอะไรเงี้ยแล้วที่เหลือเนี่ยหายไปไหนนะครับอีก เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน คนไปไหนนะครับดังนั้นการ remarketing ทำให้คนที่เกือบซื้อเนี่ยซื้อคนที่ซื้อไปแล้วให้ซื้อซ้ำนะครับยังไงก็เป็นจุดที่สำคัญมากนะครับในการที่จะต้องทำแต่ว่าวันนี้นะครับคุณจะ remarketing Platform เดียวไม่ได้นะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าข้อหนึ่งเนี่ยนะครับค่า ad ถ้ามันพุ่งสูงขึ้นนะครับในจังหวะเวลานั้นแล้วถ้าคุณเลือกไม่ได้คุณไม่มี Platform สำรองสอง สาม สี่เนี่ยนะครับสุดท้ายคุณก็คุมค่า ad ด้วยตัวเองไม่ได้อยู่ดีนะครับดังนั้นข้อที่สามนะครับการตลาดที่สำคัญที่จะมาลิงก์กับข้อสองข้อหนึ่งก็คือคุณต้องทำการตลาดเหมือนใยแมงมุมฮะใยแมงมุมหมายความว่าไงนะครับใยแมงมุมหมายความว่าเวลาที่ลูกค้าเขาเล่นโซเชียลมีเดียในวันหนึ่งเขาก็จะมาเล่น Facebook อย่างเดียวเขามาเล่น ไอ จี อย่างเดียวเขาจะเข้านู่นเข้านี่ออกนู่นอาจจะเข้า YouTube นะครับออกไป ไลน์ นะครับนะกลับมาเล่น ไอ จี ก็ได้ถูกไหมฮะดังนั้นคุณต้อง remarketing ทุก Platform ให้เป็นนะครับนะกลุ่มลูกค้ากลุ่มเดิมนะครับนะที่คุณจับตัวได้เนี่ยแหละนะฮะ remarketing ให้เขาเจอคุณได้ทุก Platform นะครับอ่ายกตัวอย่างเช่นภาพนี้นะครับเห็นไหมคุณอาจจะเริ่มในการที่ยิง ad TikTok นะครับก็ส่งไปหาคนที่เล่นตัวของ TikTok Platform อยู่ใช่ไหมครับถ้าคุณยิงปกติเนี่ยคุณก็อาจจะแบบ remarketing หรือว่านะครับยิงตอกย้ำได้เฉพาะ Platform เดียวแต่ถ้าคุณเริ่ม ใช้ salepage เป็นนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าปีนี้คนออนไลน์เนี่ยควรใช้ salepage เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับระดับแรกเลยนะครับ เวลาคุณใช้ salepage เนี่ยนะครับคุณสามารถติดสิ่งที่เรียกว่า Pixel เนาะก็จะเป็นตัวเก็บกลุ่มเป้าหมายนะครับที่อยู่นอก Platform เช่น Facebook Pixel ก็สามารถเก็บกลุ่มเป้าหมายเก็บข้อมูลนอก Facebook ได้นะครับซึ่งเราเก็บข้อมูลได้ก็ต่อเมื่อลูกค้าเนี่ยเข้ามาอยู่ในเว็บไซต์ เพราะเราไม่สามารถเก็บข้อมูลคนที่เข้าไปใช้ YouTube นะครับเพื่อมาใช้ใน Facebook ได้โดยตรง แต่ว่าตัวกลางนะครับมันก็คือเว็บไซต์เราสามารถเก็บข้อมูลตรงนี้มาใช้ได้ แปลว่าในหนึ่ง sale page ถ้าคุณติด Pixel ไว้ครบทุก Platform ตัวของ Facebook เอ่ยตัวของ TikTok ตัวของ Google แล้วก็ตัวของ Line Pixel ซึ่งมันจะเรียกว่า Line Tag นะเนาะแปลว่าลูกค้าเข้าเว็บไซต์หรือเข้า sale page คุณหนึ่งครั้งนะครับข้อมูลเนี่ยจะถูกกระจายไปทุก Platform ดังนั้นคุณอาจจะยิง ad ที่ TikTok นะครับแล้วก็ไป remarketing เข้าที่ Facebook หรือว่าใน Line ก็ได้นั่นเองนะฮะดังนั้นนะครับขอมาสรุปเพิ่มเติมหนึ่งว่าทำไมปีนี้คนออนไลน์ถึงต้องใช้ sale page ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ว่าคุณอาจจะปิดการขายผ่านแชทหรือว่าคุณจะมีการขายสินค้านะครับใน Marketplace ก็ตาม ข้อหนึ่งเลยนะครับนะคุณสามารถเก็บข้อมูลผู้มุ่งหวังจริงหมายความว่าคนที่เขาไม่ได้ดูเฉพาะคอนเทนต์ของคุณนะครับไม่ใช่แค่อ่านนะครับแต่เขากดไปต่อนะครับอาจจะไปเข้าไปดูรีวิวนะครับหรือว่าดูสินค้าตัวที่ สอง สาม สี่ ของคุณเพิ่มเติมนั้นอันเนี้ยถือว่าเป็นกลุ่มลูกค้าที่น่าจะโฟกัสจริงๆนะฮะข้อสองนะครับการทำ cross platform marketing อย่างที่บอกว่าลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้เล่นแค่ Platform เดียว ถ้าคุณเลือก Platform เองไม่ได้ ก็แปลว่าคุณคุมค่า ad ของตัวเองไม่ได้ดังนั้นการทำ cross marketing platform เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นพื้นฐานมากขึ้นในปีนี้ ข้อสามนะครับมันก็จะมีสินค้าหลาย ๆ ตัวนะครับคุณอาจจะทำเป็นคลินิกนะครับคุณอาจจะทำเป็นเกี่ยวกับพวกอาหารเสริม skincare beauty ซึ่งมันจะต้องมีข้อมูลพวกของรีวิวนะครับหรือข้อมูลเชิงลึกในการเปรียบเทียบ compare ระหว่างสินค้า A กับสินค้า B ซึ่งทำให้เวลาที่ลูกค้าเขาได้ข้อมูลเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะเป็นสิ่งที่ลูกค้าเขาสงสัยเนี่ยนะครับเวลาปิดการขายก็ปิดง่ายขึ้น เวลาที่เขาจะหยิบใส่ตะกร้าเองนะครับก็ปิดง่ายขึ้น ดังนั้นนะฮะทุกคนตอนนี้ยังไงก็ควรจะใช้ sale page ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ว่าคุณจะปิดการขายตรงไหนก็ตาม ซึ่งในวันนี้นะครับนะตัวของ sale page นะครับที่จะมาแนะนำให้ทดลองใช้กันนะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็น sale page ที่ค่าบริการต่อเดือนถูกมาก จริงๆก็เริ่มที่ประมาณ สองร้อยกว่าบาทนะครับซึ่งอาจจะมีถูกกว่านี้ถ้าคุณแบบซื้อหลายเดือน วันนี้ก็จะแนะนำตัว sale page ที่ชื่อว่า FastCommerz Commerce เป็นตัว Z นะครับข้างหลังเนาะซึ่งตัวข้อดีของ FastCommerz นะครับก็ตรงกับคุณสมบัติที่ผมจะบอกลูกศิษย์เสมอว่าเอ้ย sale page ที่ดีเนี่ยมันต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะครับเราพูดถึง cross platform marketing กับการใช้ sale page ดังนั้น FastCommerz สามารถติด Pixel ได้ทุก Platform นะครับแล้วก็การติดเนี่ยติดง่ายด้วยบางคนใช้เว็บไซต์เนี่ยต้องไปตั้งติดโค้ดเองนะครับนะต้องไปบันทึกพวกของอีเวนต์เองเนี่ยนะครับนะมันก็จะทำได้ยากนะครับแต่ว่าตัว FastCommerz เนี่ยนะครับคุณส่วนใหญ่คุณแค่กรอกโค้ดลงไปโค้ดของ TikTok Pixel นะครับโค้ดของ Line Tag หรือโค้ดของ Facebook เนี่ยก็สามารถติด Pixel เสร็จเลย แล้วก็สามารถใส่ได้เป็น สิบ Pixel นะครับหมายความว่าถ้าคุณมีหลายบัญชีโฆษณานะครับคุณทำตัวของ Pixel สำรองไว้นะครับตัว FastCommerz ก็สามารถรองรับในการติดตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน อันดับที่สองนะครับระบบ sale page รองรับทั้งสินค้าหลายแบบนะครับบางคนเนี่ยเขาขายเสื้อผ้านะครับขายเกี่ยวกับแฟชั่นที่มันจะมีหลายสีหลายไซส์ใช่ไหมฮะก็รองรับนะครับหรือว่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับบริการอาจจะเป็น service เนาะ เป็นสปา เป็นคลินิก เป็นร้านรับซ่อมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เหมาะเหมือนกัน มี sale page ที่รองรับทั้งตัวสินค้าแล้วก็ตัวบริการ ข้อสามนะครับตัวของ FastCommerz ก็ใช้งานง่ายเพราะว่า sale page ของหลายๆเจ้าเนาะมันก็หน้าตามันก็ไม่เหมือนกันหรอกนะครับเวลาเข้าไปหลังบ้านบางคนอาจจะงงเนาะว่าตัว FastCommerz นะครับก็จะมีตัวอย่างนะครับประกอบประกบให้เลยทุกขั้นตอนนั้นเวลาเราจะ add อะไรไป ก็เรียกว่าถ้าใครเพิ่งใช้ครั้งแรกเนี่ยครับก็สามารถใช้เป็น add เข้าไปถูกได้ตามฟังก์ชันตามจุดแต่ละจุดของมัน แล้วก็ข้อสี่เนี่ย FastCommerz ก็มีการอัปเดตอยู่ต่อเนื่องนะครับซึ่งจริงๆผมก็รู้จักแล้วก็ใช้มาพักใหญ่ๆแล้วเห็นนะครับการที่อัปเดตต่อเนื่องซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของ sale page มากเพราะว่าทุก Platform เนี่ยเขาก็มีการอัปเดตเขาต่อเนื่องใช่ไหมครับถ้าตัว sale page เนี่ยไม่อัปเดตนะครับมันก็เหมือนเราอัปเดตตัวของรถตลอดนะครับแต่เครื่องยนต์ภายในเนี่ยยังใช้รุ่นเก่าอยู่มันก็ไม่ได้มันก็จะไม่เหมาะกับปัจจุบันเนาะซึ่งถ้าเราเข้าไปตัวของเว็บไซต์ FastCommerz นะครับเราก็จะเห็นตัวอย่างเว็บไซต์เยอะแยะเลยเราเข้าไปดูได้นะครับจริงๆก็ค่อนข้างครอบคลุมนะครับมีทั้งอาหารมีทั้งสินค้าเกี่ยวกับผม ตัวของอาหารก็มีนะครับนะตัวอาหารของกินเล่นอะไรก็มีไปหมดนะครับดังนั้นก็สามารถใช้ได้กับทุกรูปแบบนั่นเอง ซึ่งสำหรับใครนะครับที่กลัวใช้งานไม่เป็นก็เข้าไปดู YouTube ได้นะพิมพ์นะครับว่า fast นะครับแล้วก็เว้นวรรค commerce นะครับใน YouTube ก็จะเจอช่องของ FastCommerz นะครับสามารถดูวิธีการใช้งานตรงนั้นได้เพิ่มเติมอีกต่างหากแล้วก็ส่วนตัวของแพ็กเกจเนี่ยก็จะมี สาม อันนะครับอันแรกก็คือ single sale page นะครับจริงๆก็คือสมัครอันนี้นะครับในรายเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบเก้า บาท ถ้าจ่ายทั้งปีก็อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามารถทำได้ทุกอย่างเลย สามารถเพิ่มรูปภาพวิดีโอได้ไม่จำกัดสร้างตัวเลือกสินค้าอย่างที่บอกได้ว่าบางคนขายที่แบบมี เอส เค ยู เยอะมีสีเยอะก็สามารถใช้ได้พวก Pixel ตั้งได้หมดอยู่แล้วรองรับ เอส อี โอ สามารถเชื่อมต่อกับบอทของ ไลน์ ได้เวลามีออเดอร์มีอะไรก็สามารถแจ้งเตือนได้ ส่วนเรื่องฟังก์ชันอื่นๆนะครับในการกระตุ้นการขายเช่น flash sale อะไรก็มีทั้งหมด นอกจากนั้นก็จะมีแพ็กเกจที่แพงขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับแต่ว่าสามารถสร้าง sale page ได้ถึง ห้า หน้าเลย ต่อเดือนเนี่ยก็เพิ่มมาอีกจาก สองร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยก็เป็น สี่ร้อยสิบห้า บาทนะครับราคาไม่แพงเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายใครแบบมีสินค้าค่อนข้างเยอะต้องการทำการตลาดเต็มรูปแบบก็จะมีแพ็กเกจตัว multiple sale page นะครับเป็น sale page แบบไม่จำกัดหน้า ราคาก็อยู่ที่ แปดร้อย กว่าบาทต่อเดือน ราคาค่อนข้างถูกนะครับเนาะซึ่งตัวของรายละเอียดแพ็กเกจนะครับก็ดูเพิ่มเติมได้ที่หน้านี้เลยเลยครับและทีนี้นะครับก็มาถึงตัวส่วนลดนะครับสำหรับคนที่อยากใช้ตัวของ FastCommerz ก็มีส่วนลดสำหรับทุกคนให้ลดไปเลยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยพิมพ์ใช้โค้ดนะครับ Drgim ยี่สิบ หรือว่า D R G I M นะครับแล้วก็เลขสองกับศูนย์พอใช้แล้วนะครับก็จะลดค่าแพ็กเกจจากที่ราคาต่อเดือนถูกอยู่แล้ว ก็จะยิ่งถูกลงไปอีกดังนั้นก็ใครสนใจนะครับก็ลองไปสมัครใช้ดูนะครับสำหรับคนที่อยากต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็ add ไอ ดี ไลน์ ไปที่ add นะครับ FastCommerz นะครับซึ่งตัว commerce เนี่ยนะครับใช้เป็นตัว Z ก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับดังนั้นนะครับปีนี้อย่าลืมนะครับทุกคนต้องลองใช้ตัว sale page แล้วก็ถ้าสนใจนะครับลองใช้ของ FastCommerz ดูนะครับนะยอดขายของคุณจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับ